ครับสวัสดีครับ เอ ฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับ มาแบ่งปันนะครับนี่ครับ จะเป็นพระปิดตาเงินล้านลาภผลพูนทวีนะครับ นี้ ปีหกสามนะครับ ก็ถือว่าปีลึกนะครับ ปีนี้ก็ปีหกแปด ห้าปีแล้วนะครับ ห้าปีแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมให้ชมนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดรุ่นนี้นะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างคือ สร้างโรงครัวนะครับนี่ครับพระปิดตาเงินล้าน ซึ่งด้านหลังนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็น คาถาหัวใจพระ ศิวลีนะครับ ก็พูดได้ไงว่ามีกินมีใช้ไม่อดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน นี่ครับ ขยายแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับ สำหรับเนื้อที่ผมถือนี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อว่านไพลดำนะครับ เป็นเนื้อว่านไพลดำ นะครับ แล้วก็เนี้ย แล้วก็ส่วนองค์นี้นะครับ ออกสี ออกสีน้ำตาลนิดๆนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อว่านมงคลร้อยแปด นะครับ ก็จะมี นี่ครับให้ดูก่อน ด้านหลังนะครับ เป็นยันหัวใจพระศิวลีนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ มี ตะกรุดทองแดงนะครับ เป็นโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ พูดง่ายว่าขึ้นชื่อว่าพระปิดตานะครับ ก็ ทางเรานะครับ ถือว่าเป็นดูดโชคดูดทรัพย์ นะครับ ดูดโชคดูดทรัพย์ พระปิดตานะครับ เป็นพระที่เชื่อว่ามีพุทธคุณในเรื่องเมตตามหานิยมนะครับ หากมีการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ดังๆนะครับ บางท่านก็สามารถช่วยป้องกันแคล้วคลาดจากเรื่องร้ายๆได้นะครับ นอกจากนี้พระปิดตายังเป็นพระเครื่องสะท้อนถึงการสงบของจิตใจด้วยการปิดตานะครับ แง่ปริศนาธรรมการปิดตาหมายถึงไม่รับรู้เรื่องวุ่นวายต่างๆนะครับ การสำรวมใจจากกิเลสสิ่งเยี่ยวยวนต่างๆนะครับ อย่างเวลาเรานั่งฝึกสมาธิเพื่อความสงบของจิตใจก็ต้องปิดตาหรือหลับตานะครับ อันนี้คือ อ่าเป็นแง่ปริศนาธรรม นะครับ เป็นแง่ปริศนาธรรม รุ่นนี้นะครับก็สร้างตั้งแต่ปีหกสามนะครับ สมทบทุนนะครับ สร้างโรงครัวนะครับ ได้ ออกหนังสือพิมพ์ นะครับ ด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ได้ประมาณปีหกสี่นะครับ ได้ออกหนังสือพิมพ์ สำหรับรุ่นนี้นะครับพระปิดตาเงินล้านเนี่ย สร้างทั้งหมดห้าเนื้อนะครับกับผมนี่ถือว่าเป็นเนื้อล่างนะครับเนื้อไพลดำนะครับกับเนื้อว่านร้อยแปดนะครับเนื้อบนก็จะมีเนื้อขาวสมเด็จนะครับตะกรุดทองแดงคู่แล้วก็เนื้อเหล็กน้ำพีนะครับปัดทองเต็มตะกรุดเงิน นะครับแล้วก็เนื้อเหล็กน้ำพีปัดหน้าทองตะกรุดเงินนะครับ เนื้อบนบนใช้คำว่าเนื้อบน สำหรับสองเนื้อนี้นะครับเนื้อมหาว่านร้อยแปดกับเนื้อว่านไพรดำนะครับวันนี้ผมแบ่งปันบูชานะครับองค์ละห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับถ้าท่านใดสนใจ บูชานะครับ ก็ทักหาผมได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เก้า หก แปด นะครับผมรับประกันแท้ตลอดชีพนะครับ นะครับอันนี้จะเป็นข้อมูลติดต่อนะครับ อ่าสนใจก็ทัก ไอ ดี ไลน์ นะครับเบอร์ ไลน์ เบอร์นี้นะครับได้นะครับ แล้วก็ ชื่อบัญชีนะครับนายนิคมปุกแก้ว รุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นสร้างโรงครัวนะครับหลายๆท่านอยากจะรู้ว่าเออกุศโลบายทำไมต้อง เป็นรุ่นสร้างโรงครัวนะครับทำไมต้องสร้างโรงครัว ก็บอกเลยว่าอานิสงส์นะครับ ของการร่วมบุญสร้างโรงครัววัดป่า นะครับก็ อานิสงส์ในการร่วมบุญนะครับก็บอกเลยว่าช่วยหนุนนำนะครับให้มีกินมีใช้ ไม่ขัดสนนะครับ อ่า ด้านล่างนะครับก็จะมีเดี๋ยวผมซูมให้ดู นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมี คำว่าหลวงปู่สูนนะครับวัดป่าอิสรธรรมนะครับ ด้านหลังยันหัวใจพระศิวลี นะแล้วก็ปิดตานะครับเนี่ย มีกำไลนะครับทั้งมือทั้งเท้า นะครับ อ่ะท่านใดสนใจนะครับ ทักมาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เก้า หก แปด นะครับผมรับประกันแท้ตลอดชีพนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผมด้วยดีเสมอมานะครับช่วงนี้ก็สะดวกว่างก็ จะพยายามทยอยคลิปนะครับลงคลิปวัตถุมงคล หลวงปู่สูนย์จันทโนและเกจิต่างๆนะครับที่ผมมีนะครับเผื่อท่านใดสนใจอยากบูชาร่วมบุญกับผมก็ยินดีครับมีหลายเกจิอาจารย์อยู่นะครับทั้งหลวงปู่ศูนย์หลวงปู่ศิลา นะครับ พระอาจารย์สุริยันหลวงปู่จือนะครับโอ้เยอะอยู่นะครับเดี๋ยวว่างจะมาลงให้ดูนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผมอย่างดีเสมอมานะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้สุขสมหวังทุกประการนะครับขอให้เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเปิดประตูมหาสมบัติให้มีทรัพย์มากมายเพื่อจะได้นำไปสร้างทานบารมีตลอดกาลและนานเทินแล้วพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ